สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ครับผม เช้าวันเลขออกครับ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์ครับผมเนาะมี FC ทางช่องครับผมเนาะทักไลน์มาบอกผมว่า พันคุณพหัสผมถูกเลขลาวกับพี่พหัส จนใช้หนี้บัตรเครดิตธนาคาร จนหมดเลยขอบคุณพหัสหลาย ๆ เด้อครับผมเนาะนี่ครับผม ทักไลน์มาหาว่าเพิ่นถูกเลขลาวครับผม จนได้ใช้หนี้ปลดหนี้ครับผมเนาะปลดหนี้บัตรเครดิตครับผมกะขอแสดงความดีใจนำครับผมเนาะที่ทำให้คนอื่นมีความสุขครับผมทำให้ FC ทางช่องมีความสุข ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ เลขลาวนะครับมื้อนี้ครับผมเนาะจะโทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผม ถ้าใครสนใจนะครับลาวพัฒนาครับผมเนาะคืนนี้ต่อครับลุ้นรัฐบาลไทยแล้วก็ลุ้นฮานอย แล้วก็ลุ้นลาวต่อครับคืนนี้ครับสามเด้งครับผมเนาะ <laughs> สำหรับใครชอบเล่นฮานอย หรือว่าลาวพัฒนาครับไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับ ทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ เพราะว่าลาวของผมนะก็ถือว่าเดินดีมากครับผมเนาะผิดงวดเดียวก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ ผิดงวดเดียวก็เข้าเหมือนเดิมครับ เคยเข้ามา3-4งวดติดต่อกันครับผม แล้วก็มาผิดงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้าครับผมเนาะแล้วก็มาผิดแล้วก็มาเข้าครับผมก็ถือว่าบ่เสียหายครับผมเนาะก็ถือว่า FC ทางช่องมีความสุขทั้งกลุ่มก็ได้เฮบ่อยมากครับผม เอาย้ำกับ FC ทางช่องก่อนครับผม ใครอยากได้เลขลาวของผมไปกดติดตามได้นะครับ ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับ วันศุกร์นะครับ 14 เข้าตรงๆนะครับ ลาวพัฒนาครับผม โทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะเลขม้าเร็วครับ โทรหาพี่ต่ายก่อน แป๊บหนึ่งจะรับสายไหม
เบอร์ของคุณจะถูกระงับสัญญาณภายใน
นี่ครับ
13 กรกฎาคมนี้ หากไม่ยืนยันตัวตนตามประกาศ กสทช รีบยืนยันตัวตนที่ AIS Shop เว็บไซต์ AIS หรือยืนยันด้วยตัวเองตามขั้นตอนใน SMS โดยทันทีค่ะ
อ๋อ ต้องให้ยืนยันตัวตนก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปบ่ายๆนะครับผมเนาะ ไปที่ศูนย์วันทุกข้อครับผม จะรับสายหรือเปล่า ติดต่อยากมากครับผมพี่ใต้นะ รับสายยากมากเพราะว่าเพิ่นก็งานหลายครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะน้องบ้า
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์ครับผม
ได้แล้ว วุ่นวายแต่เช้าเลยพี่ต่ายก็มาสวนได้วันนี้มาอีกวันหนึ่งโอ้ย
อ๋อ ไปทำไมพี่ต่ายวันนี้เช้าวันเลขออก ไปทำไมสวน
ก็ต้องมานี่แหละช่างมาลงท่อลงอะไรท่อมันแตกท่อน้องท่อน้ำอุ้ยวุ่นวาย กำลังให้แมคโครมาขุดท่ออยู่เนี่ย
อ๋อครับผมได้ครับ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาน้ำมาแล้วมันจะท่วมมันจะอะไรเงี้ยก็เลยรีบป้องกันไว้ก่อน
ครับผมพี่ต่าย
ค่ะ หมดแรงจะพูดหมดแรงจะสู้เลยเนี่ยพี่ต่าย
อ้าวก็หาแฟนสู้ด้วยกันดิมีแฟนหรือเปล่าเนี่ย
บอกไม่เอาหรอกแฟนอะขี้เกียจมีละมีก็ช่วยอะไรไม่ได้เราต้องหาตังค์ใช้เองอะไรเราก็หาคนเดียวแก้ปัญหาคนเดียวดีที่สุดพี่ต่ายว่านะ
ทำทำไม หาแฟน
ไม่เอาหรอกแฟนเบื่อ
อยู่คนเดียวมันเหงาใจนะหาแฟนไปอยู่ด้วย
ไม่เหงาอะไม่เคยเหงาเลยชีวิตแต่ FC โทรมากันโอ๊ยจะรับสายไม่ไหว
<laughs>
<laughs> ไม่มีเวลาเหงาเลยน้องพหัส
แมนยูบอ
แม่นมามีเวลาเหงาเลย
โอเคเอา
มีบ้างมันว่างทีนึงต้องว่างจริงๆถึงจะเหงาแต่ว่าไม่เคยเหงาเลย
โอเคครับพี่ต่ายครับแล้วพี่ต่ายเห็นยังพี่ต่าย
เพื่อนเพื่อนก็เยอะเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนพี่ต่ายก็เยอะด้วยไงคือพี่ต่ายมีเพื่อนเยอะเพื่อนพี่ต่ายส่วนใหญ่ก็โสดๆทั้งนั้นก็ไอ้พวกโสดๆทั้งหลายมารวมตัวกัน
อ๋อ แล้วพี่ต่าย
แก๊งแก๊งแก๊งโสดฮะ
เห็นยังเลขธูปผมเมื่อเช้าลงไปเห็นคลิปยัง
เอาเหรอยังเลยเลขอะไรคะ
791ครับ
โอ้สวยนะเนี่ย
791ครับ
เลขสามตัวไม่นอกวันเนี้ย
ลงในกลุ่มไปแล้วครับตั้งแต่เช้าแล้วครับผม
เหรอโอเคเดี๋ยวจะซื้อก่อน พันคุณพัน
<laughs>
จะได้มีตังค์สร้างบ้านให้แม่
ครับผมได้ครับ
โอเควันนี้เป็นเลขวิ่งสายโจรกับ เลขม้าเร็วเนาะ
ครับผมใช่ครับ
จ้ะ โอเค เลขวิ่งสายโจรนะคะพี่ต่ายฟันนะคะโชโชโชนะคะ ฟันสองบนสองล่างค่ะ
สายโจรวิ่งสอง บนล่างครับผมเนาะ
ค่ะ สองบนสองล่างนะคะใครชอบอะไรก็จัดนะคะ
สอง บนล่างครับผม ครับผม
จ้ะ ต่อไป เป็นเลขม้าเร็วเนาะ
เอาจับไม่จับคู่ให้เหรอพี่ต่าย
เอาจับคู่ได้เหรอ
เอาสายโจรจับคู่สักคู่สองคู่หน่อยวิ่งอย่างเดียวใช่ไหมหรือว่ายังไง
เอาวิ่งอย่างเดียวดีไหมขี้เกียจจับให้
อ๋อ
เดี๋ยวก็ผิดอีกอ่ะ
ก็ได้ครับได้ทั้งนั้นได้โอเค
งั้นเอาไอ้นี่ละกันเลขลับวงในของหลวงตาไหมล่างล่างล่าง
ครับผมได้ครับตัวไหน
พูดถึงงวดที่แล้ว3113เนาะ
ครับ
งวดนี้เนี่ยหลวงตาให้82ค่ะ
82ครับผม
ค่ะ กลับด้วยนะคะไม่กลับตับแตกนะคะล่างนะคะล่างของหลวงตานะคะ
ครับผม
แล้วก็เลขบนของหลวงตานะคะสามตัวนะ
ครับ
769ค่ะ
769ล่าง82นะพี่ต่ายครับ
ค่ะอันนี้คือเลขของหลวงตานะเลขลับเลขลับ
เลข เลขหลวงตาเจ็ด
เลขลับกองสลากเดี๋ยวส่งให้น้องพหัสดูแล้วกัน
ได้ได้769แล้วก็ 82เลขวิ่งสายโจรสองครับผม
โอเค จ้ะสองบนสองล่าง
แล้วก็เลขม้าเร็วอย่าลืมส่งด้วยนะครับพี่ต่าย
มาเร็วจ้ะมาเร็วมาเร็ว
ครับผมเดี๋ยวส่งให้ด้วยนะ
อ่ะ มึนสมองมากเลย เนี่ยน้องพหัสพี่ต่ายส่งให้ละเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวผม
จริงๆบางครั้งก็เหนื่อยใจเลยบอกว่าน้องพหัสเอาไปพูดเองได้ไหมเนี่ยพี่ต่ายไม่มีแรงจะพูดเลย
พูดไม่เก่งผมพูดไม่เก่งอ๋อเห็นเห็น
โอ้โห น้องพหัสพูดไม่เก่งพี่ต่ายก็พูดไม่เก่งเหมือนกันแหละ
ใช่ครับ อ๋อ
บางคลิป FC เขาขำเขาบอกว่านี่ขนาดขี้เกียจพูดนะเนี่ย
<laughs> ครับผม
เขาบอกว่าอะไรนี่ขนาดขี้เกียจพี่ต่ายขี้เกียจพูดนะเนี่ยพูดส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 ดเลย
อืมครับ
จ้ะก็
เลข ม้าเร็ว
เนี่ยส่งให้น้องพหัสแล้วนะ
เห็นแล้วครับพี่ต่ายเดี๋ยวบอกจากพี่ต่ายดีกว่าจากปากพี่ต่ายดีกว่าบอก FC หน่อยสิเลขม้าเร็ว
โอเคโอเคค่ะเลขม้าเร็วนะคะ
ครับผม
ฟันเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่างนะคะฟันสองนะคะโชโชโชนะคะ
ครับผม
7เม็ดเดียวค่ะ
ฟัน227เม็ดเดียวนะพี่ต่ายเลขม้าเร็ว
มาเร็วนะคะเล่นบนล่างนะคะเพราะเราไม่รู้อะไรจะออกบนหรือออกล่างเนาะ
ครับผม
เล่นหวยไม่กลับตับแตกเล่นกลับด้วยนะคะ
ได้ครับพี่ต่ายครับ
ก็ขอให้ FC แตก3ตัวตรงโต๊ด2ตัวล่างแตกนะคะวันนี้ขอให้ FC ที่ติดตามน้องบาทกับพี่ต่ายโชคดีถูกหวยรวยๆปังๆเฮงๆมีเงินใช้กันนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วางสายเลยครับ
พี่ต่ายหาที่วางไม่เจอ
ผมโอเคโอเควันนี้ผมดูไลน์อยู่ โอเคครับผมเนาะกประมาณนี้ครับผม มาแล้วครับผมเลขวิ่งสายโจรนะครับของพี่ต่ายอลับแลครับผมวิ่ง2เม็ดเดียวครับ เลขหลวงตาครับผมเนาะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ บนครับเลขหลวงตาครับ769ล่าง82ครับ769ล่าง82นะครับเลขหลวงตานะครับแล้วก็ เลขม้าเร็วครับ227ตัวเดียวครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะครับเลขม้าเร็วครับ227เม็ดเดียวครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผม เย็นนี้ก็จะรู้ว่าใครเป็นหมูเป็นจ่าครับผม ให้ FC ทางช่องระวังเด้อเลขธูปนะครับ791นะครับ791มีน้อยซื้อน้อยนะครับมีเยอะซื้อน้อยนะครับถ้าซื้อแล้ว อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเด้อครับผมเนาะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมกับประมาณนี้ครับผมเนาะ ส่วนคนที่รอเลขลาวผมนะครับไปรอได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับเพราะว่าผมจะลงทางช่องน้องคำแพง Channel ทุกวันที่มีเลขลาวออกแล้วก็ฮานอยจะลงให้ทุกวันนะครับ ก็ตามนี้ครับผม เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมพหัสทำไมไม่เอาเลขลาวไปลงช่องใหญ่ ผมว่า ไม่เอามาปนกันดีกว่าครับผมเนาะเอาลงช่องน้องคำแพงก็ดีแล้วครับผม เพราะว่าผมแยกช่องครับผมเนาะช่องนี้รัฐบาลไทย ช่องนี้ลาวฮานอยครับผม ก็คือว่าช่องแม่น้องคำแพงนะจะเป็นเลขลาวแล้วก็ฮานอยครับ ส่วนของผมนะครับจะเป็นรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับผมเนาะ ครับผมมี 2 ช่องนะครับ ช่องหลักก็คือพหัส Channel ครับ ช่องสำรองครับพหัสคนเดิมนะครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับผมกับขออวยพร ให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งไหน ขอให้สมปรารถนาเด้อครับผมเนาะถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับผมเนาะ